สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 2 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเปรสตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 4 เกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเปรสตันนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านนอริชซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเปรสตันผลคือเสมอกันไป2-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเปรสตันกับทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้นะครับทางเจ้าบ้านเปรสตันมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 25% เสมออยู่ที่ 25% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเปรสตันนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 4 เกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเปรสตันนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์ผลคือเปรสตันเปิดบ้านแพ้ด้วยสกอร์0-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างเปรสตันนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 66.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้นะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 1 และไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบล็คเบิร์นโรเวอร์ผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 83.33% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าทางทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้นั้นค่อนข้างดีกว่าผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีมก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับผมทางทีมเยือนนอริชซิตี้นั้นดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้ผมขอฟันธงไปที่นอริชซิตี้สามารถบุกไปชนะทางเปรสตันได้ด้วยสกอร์0-2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างวัตฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา1เกมซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดผลคือเสมอกันไป0-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างวัตฟอร์ดกับทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับทางเจ้าบ้านวัตฟอร์ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมออยู่ที่ 100% เต็มและแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมผลคือวัตฟอร์ดชนะไปด้วยสกอร์3-0ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 83.33% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 16.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านบาร์นสลีย์ผลคือเชฟฟิลด์เวนส์เดย์บุกไปชนะด้วยสกอร์1-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 66.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าทั้งสองทีมนั้นจบลงด้วยผลเสมอในนัดแรกผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดนั้นค่อนข้างดีกว่าวันนี้ผมเชื่อใจทางเจ้าบ้านวัตฟอร์ดครับผมขอฟันธงว่าทางเจ้าบ้านวัตฟอร์ดสามารถเปิดบ้านชนะทางเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ได้ด้วยสกอร์2-1ครับผม แล้วมาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างวีคอมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบล็คเบิร์นโรเวอร์คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบว่า1เกมซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวีคอมผลคือแบล็คเบิร์นโรเวอร์ชนะไปด้วยสกอร์5-0ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างวีคอมกับทีมเยือนอย่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับทางเจ้าบ้านวีคอมนะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 100% เต็มครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านวีคอมนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านวีคอมนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านโคเวนทรีซิตี้ผลคือเสมอกันไป0-0ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านวีคอมนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 66.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านนอริชซิตี้ผลคือเสมอกันไป1-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมออยู่ที่ 50% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์นั้นค่อนข้างกินขาดไม่ว่าจะเป็นสถิติ Head to Head หรือสถิติ 6 เกมหลังสุดก็ตามวันนี้ผมยังเชื่อใจทางทีมเยือนแบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับผมขอฟันธงว่าทางทีมเยือนแบล็คเบิร์นโรเวอร์สามารถบุกมาชนะทางวีคอมได้ด้วยสกอร์0-1ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ